ท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมอยากจะมาพูดเรื่องสายการบินที่มีปัญหาไม่ยอมรับผู้โดยสารที่นั่ง wheelchair นะครับ ตามที่เราเห็นข่าว ผมเองก็ได้รับทราบจากคนที่รู้จักนะครับ เจอเคสหลายๆเคส อาจารย์ครับ อาจารย์เคยมีประสบการณ์ยังไงบ้างครับ เกี่ยวกับเรื่องสายการบินครับ
เร็วๆนี้นะครับก็ไป ตั้งใจจะไปต่างประเทศนะครับแล้วก็ จองสายการบินใช้เวลาจองล่วงหน้าเนี่ยเป็นสองเดือนเกือบสามเดือนนะครับนะหลังจากจองประมาณสักสองอาทิตย์นะผมก็รีบโทรไป confirm ว่าผมเป็นคนพิการนะซึ่งเวลาระยะเวลาเหลืออีกอีกเป็นสองเดือนนะจากจากวันที่โทรไป confirm กับกับกับที่จะไปจริงนะ เขาก็บอกว่านะอ๋อสายการบินของเราไม่มีบริการพิเศษสำหรับคนพิการนะคะนะคุณจะต้องมี คนพาไปด้วยนะคนที่เป็นเป็นเพื่อนเป็นผู้ช่วยติดตัวติดตามไปด้วยนะก็ เจรจากันอยู่นานก็ก็ไม่ได้นะครับในที่สุดเนี่ยก็ต้องไปคุยกับระดับผู้บริหารนะก็ปรากฏว่านะผู้บริหารบอกอ้าวเกิดเกิดการเข้าใจผิดนะ call center เนี่ยยังยังไม่ทราบว่าตอนนี้เรามีบริการคนพิการแล้วนะก็เฉียดตายไปก็ถือว่าก็ถือว่าได้ไปแต่ว่าก็ต้องอาศัยการประสาน กันยกใหญ่เหมือนกันกว่าจะได้นะครับ
อาจารย์ครับ สมมุตินะผมผมตั้งโจทย์นะครับ สมมุติว่าสายการบินบอกว่า เขาไม่รับคนพิการที่นั่งรถเข็นช่วยเหลือตัวเองไม่ได้แล้วอาจารย์มีความคิดเห็นยังไงครับ
ในฐานะที่สายการบินเนี่ยถือว่าเป็นขนส่งมวลชนชนิดหนึ่งนะครับซึ่งขนส่งมวลชนเนี่ยหน้าที่ก็คือต้องต้องทำให้ทุกคนเนี่ยสามารถที่จะเดินทางได้นะโดยสะดวกคุณจะมาบอกว่าไม่รับคนพิการเนี่ยนะครับนะในมุมมองของของของการดำเนินการด้านขนส่งมวลชนเนี่ยผมคิดว่ามันไม่ถูกนะแล้วก็ผลกระทบต่อตัวคนพิการเนี่ยคุณลองคิดดูนะว่าคนพิการเนี่ยกว่า ที่จะ พัฒนาชีวิตมาสู่ออกสังคมได้เนี่ยมันใช้เวลาใช้ความยากลำบากกว่าคนทั่วๆไปมากแค่ไหนการจะเดินทางแต่ละครั้งไม่ว่าจะในประเทศในต่างประเทศเนี่ยมันต้องเสียเงินนะต้องเตรียมตัวมากกว่าคนทั่วๆไปมากขนาดไหนแล้วโหสายการบินบอกไม่รับนะทำให้แปลว่าอะไรทำให้แปลว่าเขาต้องใช้บริการพิเศษนะต้องไปใช้สายการบินราคาแพงนะปัจจุบันมี low cost แต่จะบอกว่าเออ low ฉันเป็น low cost นะฉันไม่มีบริการพิเศษสำหรับเหล่านี้หรอกนะแต่ ผมคิดว่าการที่สายการบินกระโดดเข้ามาเป็นถึงจะเป็น low cost เป็นเป็น cost ธรรมดามันถือว่ากระโดดเข้ามาเป็น Public Transportation แล้วเนี่ยมันมันต้อง
ซึ่งอาจารย์เป็น
มันต้องให้บริการได้ครบ
อาจารย์คิดว่าเป็นไปไม่ได้ใช่ไหม ที่จะที่จะบอก
เอ่อ
say no
ไม่ได้ไม่ได้แน่นอนนิดหน่อย
เจนเป็นคนเยอรมันมาอยู่เมืองไทยนานมากนะครับ เจนมาเที่ยวแล้วก็มาอุบัติเหตุที่เมืองไทย So Jane, you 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 know what we are talking about, right?
I think first it's uh, not okay, but we must always see this. We have an international law, what is covered by the IATA Association. This means international carrier must take us. But you need always to think about when you do the reservation,
Mm-hmm.
you must tell them that you are a wheelchair user. Even equipment like this handbike here,
This one,
they must take for free.
even this big.
From Frankfurt to Bangkok, they take this for free.
Mm-hmm. For free.
But you know, the thing is, the low cost carrier, they don't like to pay for the service, because when the stuff will bring us inside the plane, the, the, the airline must pay for this service. So the low cost air carrier,
Mm-hmm.
they don't like to pay.
Mm-hmm.
So sometimes they try to take you out,
Mm.
you know, and it's not only in a plane, even in Germany, if you go with the train,
Yeah.
like a wheelchair user,
Mm-hmm.
you must call them twenty-four hours before you use the train. If you don't call them,
You don't.
nobody will bring you in the train,
Mm-hmm.
you know. So this can be tricky, but the law is easy like this, they must take you.
Okay. That means no way to say no, right?
No way to say no.
Yeah. What do you think about they are in low cost airline? They will say no to you.
Very difficult situation.
Mm-hmm.
Because uh, especially when I hear in Thailand, I think after nobody will speak English anymore. <laughs>
ท่านผู้ชมครับ ในมุมมองของผมเอง ผมก็มองถึงสิทธิมนุษย์ขั้นพื้นฐาน ผมทราบว่าในการรับผู้โดยสารที่เป็นนั่งรถ wheelchair มันเกิด process เพิ่มแน่นอน เรื่องรถ wheelchair ที่จะเข็นเข้าเครื่องบิน อะไรก็ตามแต่ ก็ต้องช่วยกัน ผมผมไม่เชื่อว่าการที่ผู้บริหารออกมาปฏิเสธนะครับ ว่าเราจะไม่ support wheelchair แล้วเป็นเรื่องที่จะเป็นไปได้ ผมไม่เชื่อเช่นนั้นครับ